สบายดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมาสุขุสุคน มื้อนี้สิพากันขนไม้มาให้อ้ายเพิ่นเด้อจ้ะพี่น้อง ไปเบิ่งนำกันนะจ้า เบิ่งบ่าวแพนเพิ่นสิเอาไม้หยังไปให้ เวียกเฮาก็สิประมาณนี้พี่น้อง ก็บ่หลายปานใด อันนี้ก็คือขอนเห็ดเด้อจ้ะ กระดูกกระเดิก ยังสิเมี้ยนตัวนี้อีกพี่น้อง เป็นระบบระเบียบนี่ยังบ่ได้เมี้ยน หมู่บ่าวแพนมาเอาไม้พี่น้อง
สบายดีพี่น้อง มาขนไม้ไปเฮ็ดข้าว
ไม้เฮ็ดข้าวบ่ ขนไม้เฮ็ดข้าวพี่น้อง
ข้าวสิยัว
ข้าวสิยัว เบิ่งนำกันเนาะพี่น้อง บัดมุงหมดแล้วพี่น้อง จั่งสิฮู้ว่ามันเป็นทรงแบบใด สาม สี่ 12 12 ต้น 12 เสา สนุกกะสิเว้าไปแบบคร่าวๆ นี่เด้อจ้ะพี่น้อง อันนี้คือผักลุ่มเด้อจ้ะ ผักลุ่มเนาะ และสิเป็นทางลง ทางลงเฮือน อันบ่อนที่อ้ายเพิ่นยืนนั่นก็สิเป็นห้อง เป็นห้องเด้อ อันที่เพิ่นยืนนั่นสิเป็นห้อง สองห้อง แล้วก็ซึ่งที่บ่าวแพนเนาะยืนนั่นก็สิเป็นห้องโถงเลย แล้วก็สิออกมาทางนี้ ข้างๆ นี่มันเขาต่อออกมานี่พี่น้อง วางนี้กับวางนี้ สิเป็นหักทางลง
กันพี่น้อง
บ่าวแพนเพิ่นก็ขนไม้ไปให้ลุงเพิ่นนะพี่น้อง ก็มีแต่สองคนนี่แหละเฮ็ด คอยเฮ็ดกันปกๆ แป๊กๆ นะจ๊ะ อ้ายเพิ่นก็ว่าประมาณสิ้นเดือนเพิ่นสิเมือ แต่ใจจริงกะ <laughs> เพิ่นก็อยากซอยน้องให้มันแล้วพี่น้อง อาจสิบ่แล้วไวดอกพี่น้องเนาะ เพราะว่าเฮายังบ่ทันได้มีไม้เด้ มีไม้ ยังสิได้เข้าไปซื้อกบพี่น้อง มากบแป้นนี่ เห็นบ่ แป้นที่สั่นไว้แบบนี้พี่น้อง ต้องกบซะก่อนจั่งสิปู มันจะบ่เป็นเสี้ยนเนาะ นี่เข้าไปซื้อกบมากบก่อน กบให้งาม กบให้ละเอียดซะก่อนนะจ๊ะ กบ อันไม้นี่ฮะ ไม้ขาว ไม้คือ อันไม้ขาว ไม้นี่นี่ คือสิบ่ได้กบดอกเนาะเพชรเนาะ คันสิกบ
อันนี้บ่ได้กบ อันนี้ใส่เลย
ใส่เลยพี่น้อง เพราะว่ามันอยู่ทางเทิงพุ้น บ่เป็นหยังดอก และส่วนที่ไม้แป้นเฮาต้องได้กบเนาะ บ่อนที่เฮานั่งเล่น นั่งอยู่พื้นอยู่หยัง นั่งปูเนาะ แป้นปู ปู ปูหมด ปูทั้งเทิงและทั้งลุ่มพี่น้อง ไม้เฮาก็สิค่อยเฮ็ดไปเบิ่งเนาะ พอหรือว่าบ่พอก็ <laughs> สิได้หาตื่ม อาจสิพออยู่ดอก คันยังบ่ได้ก็แม่นไม้แอ้มเนาะ ไม้แอ้มสนุกยังบ่ได้ซื้อ ไม้เส้น ไม้ขาว ไม้อันนั้นพี่น้องมี นี่แหละไม้ที่เอามาก็ได้ประมาณนี้ ก็สิขน บ่าวแพนเพิ่นก็สิขน ขน ขนไปทีละเล็กละน้อย ได้ไม้แอ้ม แล้วก็สิยังวงกบเนาะพี่น้อง วงกบบานประตู เพิ่นว่าสิเฮ็ดประมาณห้าบาน ประตูโป่งเยี่ยมสิเฮ็ดห้าบาน แล้วสิเฮ็ดประตูสามบานเนาะ ห้องนอนสองห้องนอนน่ะสองบาน แล้วก็ทางออกบานหนึ่ง เป็นสาม เด้อพี่น้อง เพิ่นก็สิเอาไม้ขึ้นไปกาดกาดกาด แล้วก็สิให้เพิ่นแทกเลยว่ากระเบื้องเฮามันสิประมาณจักเท่าใดเนาะ จักสิพอ เพราะว่าตอนนี้เฮามีอยู่ประมาณ 50 เนาะ ได้ซื้อมาไว้ ถ้าบ่พอก็ได้ไปสั่งมาตื่มอีกพี่น้อง ยังสิ ถ้าว่าอยากสั่งมาเพิ่มอีก 150 พี่น้อง 150 ให้มันเป็น 200 คันมันเหลือก็สิเฮ็ดห้องน้ำเลยนะพี่น้อง
100 ปลายบ่ได้ละเบานะ
100 ปลายวะ คัน 100 ปลายก็สั่งมา 200 เลยแหละ มันเหลือก็เฮ็ดห้องน้ำ
บ่ ห้องน้ำจะเอานะเอา
เอาหยัง สังกะสี
บ่ คนที่ว่า FC บอกว่าเอา
โอ้
อันนั้นนะ คือบนที่นุชว่า
อ๋อ
ตัวหน้าคนว่านะ
เออ สิเอาอันนั้นบ่ ก็ได้คือกัน แต่ว่าเราต้องได้เอาแผ่นใสนำเนาะ ใส่แผ่นใส เพราะว่าเอาใส่กลางเว็นเนาะพี่น้อง มันให้มันมีแสงในห้องน้ำเนาะพี่น้อง มันถืกแสงแดด มันสิมีกระเบื้องใสอันหนึ่งนะพี่น้อง ต้องได้ใส่ กลางเว็นเวลาเราเข้าห้องน้ำมันก็สิแจ้งสิหุ่งเนาะ แล้วก็สิใส่ดอกไผ่พี่น้อง สิใส่ดอกยาวเลย แบบสิใส่ยาวดอกเดียวเลย สิให้มันขาดครึ่งเลย ห้องอาบกับห้องน้ำ ห้องทำ <laughs> สะดวกสบาย ห้องอุจจาระเฮาแหละพี่น้อง สิบ่เฮ็ดรวมเนาะพี่น้อง มันจะบ่น่าเกลียดเนาะ ห้องถ่ายห้องหนึ่ง ห้องอาบห้องหนึ่ง สิเฮ็ดเป็นสองห้องเด้อจ้าพี่น้อง ก็บ่ได้เฮ็ดใหญ่ดอก <laughs> เฮ็ดห้องพอดีแบบ พอดีลมก็โตนะ พอดีลมเฮาเข้าไปถ่าย ว่าขออนุญาตนำเนาะพี่น้อง เข้าไปถ่ายแล้วก็อาบน้ำ ก็ประมาณ 3 เมตร 2 นี่แหละ เพิ่นว่าแต่ละห้อง บ่ใหญ่ สิเฮ็ดส่ำของพ่อแอ ที่ไปเฮ็ดไว้อยู่บ้านเนาะ เพิ่นก็บอกมาแบบนั้น เฮ็ดสองห้องโลด มันจั่งบ่น่าเกลียด แม่น ห้องอาบห้องหนึ่ง เวลาเฮาอาบน้ำ เฮาสิบ่เห็นชักโครกก็ยังไคเนาะพี่น้อง อาบอยู่ห้องหนึ่งเพิ่นว่า ห้องถ่ายห้องหนึ่ง แล้วเพิ่นก็สิเอาไม้ขึ้นไปพาด พาด พาด พาดค้างไว้อยู่เทิงพี่น้อง ว่าลุงเพิ่น พี่น้อง ถ้ามันมืดก็ขอโทษขออภัยเนาะ ພີ່ນ້ອງເບິ່ງວິວທຳມະຊາດນີ້ພີ່ນ້ອງ ຢູ່ນີ້ເນາະ ກໍຍັງຊິໄດ້ເຂົ້າໄຟເອງເດີຈ້າພີ່ນ້ອງ ໄດ້ເຂົ້າໄຟອີກ. ຄັນຊິດຶງໄຟລົງມາແຕ່ເຮືອນແມ່ກະຢ້ານແບບວ່າມັນໄກເນາະ ສາຍໄຟເພິ່ນ ເຮືອນເພິ່ນຢູ່ເທິງໆພຸ້ນພີ່ນ້ອງ ມັນຊິຈັກແມັດຈັ່ງຊິລົງມາຮອດ ກໍເລີຍວ່າເຂົ້າໄຟດ້ວຍຕົວເອງເລີຍ ສະບາຍ ສະດວກສະບາຍເນາະພີ່ນ້ອງ ມັນຈັ່ງບໍ່ໄດ້ຫານຄ່າໄຟກັນ ເຂົ້າໂດຍຕົງເປັນຂອງຕົວເອງເລີຍ ເກັບກໍເກັບຂອງເຮົາເລີຍເນາະພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ບ່າວແພນເພິ່ນກໍແບກໄມ້ໄຜ່ລົງ ຂອນໄມ້ທີ່ເພິ່ນເອົາມາພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນເອົາມາເພິ່ນວ່າຊິເອເຮືອນວ່າ ເອບ່ອນນັ່ງຫຼິ້ນເພິ່ນວ່າໄດ໋. ການໄດ້ຢູ່ກະພີ່ນ້ອງເອີຍ ລ້ຽງເປັດລ້ຽງໄກ່ ປູກຜັກປູກໝີ່ຂາຍ ອາຊີບກໍຊິແບບນີ້ ກໍເຮັດໄປຕາມງົບນັ້ນລະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຈັກຊິໄດ້ຂຶ້ນໄວບໍ່ໄດ້ຂຶ້ນຊ້າ ເບິ່ງໄປນຳກັນເນາະ. ອັນນີ້ກໍວ່າທີແລກກໍຊິເຮັດຢູ່ຊຳຊາ ຫາເງິນໄດ້ຈັ່ງຊິປຸກເຮັດເຮືອນເວລາປະມານສອງຫ້ອງ ເພື່ອນ້ອງປູເປ້ໃຫຍ່ເນາະ ເພື່ອເພິ່ນກໍຢາກແຍກຫ້ອງແຍກຫຍັງຢູ່. ກ້ອງມືດຂໍໂທດຂໍອະໄພພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ກໍຄືຕົ້ນງິ້ວເນາະພີ່ນ້ອງ. ມີ FC ເພິ່ນວ່າຕົ້ນໄມ້ໃຫຍ່ຂ້າງບ້ານໃຫ້ຕັດ ຕັດຖິ້ມ ບໍ່ຕັດກໍໄດ້ດອກພີ່ນ້ອງ ກົກງິ້ວ ກໍແມ່ນຢູ່ ເພິ່ນວ່າຢ້ານຝົນລົມມາເນາະ ຢ້ານມັນຫັກທັບບ້ານ ເພິ່ນກໍວ່າໃຫ້ຕັດ. ພໍ່ເພິ່ນກໍວ່າຊິຕັດຢູ່ເດີ ເພິ່ນວ່າລໍໃຫ້ມັນເປັນງິ້ວກ່ອນ. ອັນນັ້ນຄືຕົ້ນງິ້ວ ເພິ່ນຢາກໄດ້ໝາກມັນນະ ລູກມັນນະພີ່ນ້ອງ ເອົາມາຍັດເສື່ອ ຍັດເສື່ອ ຫຼືວ່າຍັດທີ່ນອນ ຍັດໝອນເນາະ. ແລ້ວເພິ່ນວ່າຊິຕັດພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນກໍວ່າຊິຕັດ ແລ້ວຊິດຶງໄປທາງພຸ້ນເລີຍພີ່ນ້ອງ ຕັດລົງ. ເພິ່ນກໍວ່າຊິຕັດໝົດ. ເພິ່ນກໍຊິຕັດ ຕົ້ນນັ້ນກໍຊິຕັດເດີພີ່ນ້ອງ ເຫັນບໍ່? ຕົ້ນນັ້ນ ແລ້ວກໍຕົ້ນນີ້ ອັນນັ້ນມັນເປັນຂອງເພິ່ນເດີພີ່ນ້ອງ ຕົ້ນໃຫຍ່ໆ ຕົ້ນນັ້ນມັນເປັນຂອງເຂົາເຈົ້າ. ກໍເພິ່ນກໍຊິບໍ່ຕັດດອກ ເພາະວ່າຄັນຕັດກໍຢ້ານແມ່ນເຈົ້າຂອງເພິ່ນໃຫ້ອະນຸຍາດຊະກ່ອນຈຶ່ງຕັດເນາະພີ່ນ້ອງ. ກ້ອງກໍຢາກມືດເດີ ຂໍໂທດຂໍອະໄພ FC ໝົດທຸກຄົນພີ່ນ້ອງ. ປູເປ້ກໍຕື່ນແລ້ວພີ່ນ້ອງ ຊິຄົນ ຄົນ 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 ກາດຂຶ້ນ ກາດຂຶ້ນເນາະພີ່ນ້ອງ. ເຮັດສີຍົວບ່ອນທີ່ມຸງນະພີ່ນ້ອງ. ເຮົາກໍຍັງບໍ່ມີປັ່ນລົມອີກພີ່ນ້ອງ ໂອ້ຍ <laughs> ມີຫຼາຍອັນຫຼາຍແນວ ຄິດແລ້ວກໍເມື່ອຍນຳ.
ດຶງໄມ້ໃຫ້ໜ່ອຍໄວ້ ເຮີ້ຍ.
ຮະ?
ດຶງໄມ້ໃຫ້ໜ່ອຍ.
ແຕ່ກໍດີໃຈເນາະທີ່ໄດ້ສ່ຳນີ້.
เบิ่งเนาะ มีแต่อ้ายเพิ่นนี่แหละเฮ็ดให้ซอย บัดเพิ่นกลับกะสิให้เพิ่นอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย จักเล็กจักน้อย <laughs> สมมุติเฮามีกะต่างซอยแน่ เพิ่นก็ได้มาซอยน้องเนาะ เพิ่นก็มีเวียกเนาะ เพิ่นก็มีเวียกเพิ่นอยู่พี่น้อง มาซอยแป้นซานให้พ่อเฒ่าเพิ่นก็ได้ แต่ว่าเพิ่นก็อยากมาซอยน้องทางนี้พี่น้อง เพิ่นว่าซอยน้องอยากให้มันแล้วจั่งสิเมือเพิ่นว่า ถ้ามีเวียกก็ไปก่อน เฮาก็ค่อยเฮ็ดไปเนาะพี่น้องเนาะ จักแล้วยามใดครับ ในใจจริงก็อยากให้มันแล้วไวๆ เนาะพี่น้อง อยากขึ้นอยู่ไวๆ
ค่อยเว้านะ เอาจักสปีปาด กะเอาให้มันตรงนี้ระยะปาดเข้ามาผ้านี่ลง บ่ต้องเจิด บ่ต้องเจิดก็ได้นะ
เอานั่นวะ
อ้าว ที่เป็นหยังค่อยว่ามันค้าผม
เออ เอานั่นก็ได้ นั่นก็ได้
มัน
เนี่ยแผ่นยอตัวนี้คือเอาขึ้นมาปูหญ้าคนนี้นี่ ไม้สองตัวนี่ ปูหลายๆ ข้างละสอง ข้างละสาม เหยียบเต็มตีนเต็มยังทางไป
ยกมา
เท่ามุงแล้วจะได้เอาลงใหม่เนี่ย
นี่เอาไม้ตัวนี้ก่อนนี่ เอาช่างขึ้นมา
ปูเป้จอมป่วนพี่น้อง ตื่นละ เพิ่นหากะตื่นเด้อพี่น้อง นอนแต่ดนๆ ใจใกล้บ่โล เอาคลิปนี้มาฮอดนี่ก็ลาพี่ลาน้องไปก่อนนะจ้าพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวแพนสาวนุก บ่าวแพนคนขยันแม่จีดพ่อแอลาไปก่อนนะจ้าพี่น้อง ขอขอบใจ